พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือเยเนซิสบทที่สิบเอ็ด อาราบิกหก การตกต่ำครั้งที่สี่ของมนุษย์ ตกต่ำจากอำนาจแห่งการปกครองของมนุษย์ไปสู่การกบฏที่อยู่ภายใต้การยุยงของซาตาน บทที่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อเก้า วงเล็บหนึ่ง ก่อสร้างเมืองเมืองหนึ่งกับหอหอหนึ่ง เพื่อกบฏต่อพระเจ้า ละทิ้งพระเจ้าและประกาศนามของตนเอง ข้อหนึ่งถึงข้อสี่
และทั่วทั้งแผ่นดินมีภาษาเดียวและพูดอย่างเดียวกัน เมื่อเขาย้ายไปทิศตะวันออกก็ได้พบที่ราบลุ่มในดินแดนซีนา เขาก็อาศัยอยู่ที่นั่น แล้วก็ปรึกษาต่อกันว่า มาเถิดให้เราทำอิฐและเผาให้สุกแข็ง เขาจึงใช้อิฐต่างหินและใช้ยางมะตอยต่างปูน เขาทั้งหลายกล่าวว่า มาเถิดให้เราสร้างเมืองขึ้นและก่อหอให้ยอดเทียมฟ้า เพื่อเราจะได้ประกาศนามของเราไม่ต้องกระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดิน
วงเล็บสอง การจัดการที่พระเจ้ามีต่อการตกต่ำครั้งที่สี่ของมนุษย์ ให้มนุษย์ได้อาศัยอยู่กระจัดกระจายไป และทำให้ภาษาของเขาสับสนวุ่นวายไป ข้อห้าถึงข้อเก้า
ฝ่ายพระยะโฮวาจึงเสด็จทอดพระเนตรเมืองและหอที่มนุษย์โลกได้ก่อสร้างขึ้นนั้น แล้วพระยะโฮวาตรัสว่า ดูเถิด คนทั้งปวงก็เป็นชนชาติเดียวกัน มีภาษาอย่างเดียวกัน เขาจึงเริ่มต้นกระทำอย่างนี้ แล้วภายหลังจะยับยั้งเขาไม่ให้ทำสิ่งที่เขาคิดจะทำนั้นก็ไม่ได้ มาเถิดให้เราลงไปทำให้ภาษาของเขาวุ่นวายไป เขาจะไม่เข้าใจภาษาของกันและกัน พระยะโฮวาจึงทรงทำให้เขาพลัดพรากจากที่นั่นไปทั่วแผ่นดิน เขาทั้งหลายก็เลิกสร้างเมืองนั้นเสีย เหตุฉะนี้จึงเรียกชื่อหอนั้นว่าบาเบล เพราะว่าที่นั่นพระยะโฮวาทรงทำให้ภาษาทั่วแผ่นดินวุ่นวายไป และพระยะโฮวาทำให้เขาทั้งหลายกระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดิน
อาราบิกเจ็ด ลำดับวงตั้งแต่มนุษย์ได้รับความรอดโดยน้ำจนถึงการทรงเรียกของพระยะโฮวา บทที่สิบเอ็ด ข้อสิบถึงข้อสามสิบสอง
ต่อไปนี้เป็นพงศ์พันธุ์ของเซม อายุเซมได้หนึ่งร้อยปีจึงมีบุตรชื่ออาราฟักซัด ภายหลังน้ำท่วมได้สองปี หลังจากเซมมีบุตรชื่ออาราฟักซัดแล้วก็มีชีวิตเป็นอยู่อีกห้าร้อยปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน หลังจากอาราฟักซัดมีชีวิตเป็นอยู่ สามสิบห้า ปี จึงมีบุตรชื่อเซลา หลังจากอาราฟักซัดมีบุตรชื่อเซลาแล้ว มีชีวิตเป็นอยู่อีก สี่ร้อยสาม ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เซลามีชีวิตเป็นอยู่ได้ สามสิบ ปี จึงมีบุตรชื่อเอเบระ หลังจากเซรามีบุตรเอเบระแล้วก็มีชีวิตเป็นอยู่อีก สี่ร้อยสาม ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เอเบระมีชีวิตเป็นอยู่ได้ สามสิบสี่ ปี จึงมีบุตรชื่อเพเลก หลังจากเอเบระมีบุตรเพเลกแล้ว ก็มีชีวิตเป็นอยู่อีก สี่ร้อยสามสิบ ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เพเลกมีชีวิตเป็นอยู่ได้ สามสิบ ปี จึงมีบุตรชื่อระอู หลังจากเพเลกมีบุตรระอูแล้วก็มีชีวิตเป็นอยู่อีก สองร้อยเก้า ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน ระอูมีชีวิตเป็นอยู่ได้ สามสิบสอง ปี จึงมีบุตรชื่อสรูก หลังจากระอูมีบุตรสรูกแล้วก็มีชีวิตเป็นอยู่อีก สองร้อยเจ็ด ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน สรูกมีชีวิตเป็นอยู่ได้ สามสิบ ปี จึงมีบุตรชื่อนาโฮ หลังจากสรูกมีบุตรนาโฮแล้ว ก็มีชีวิตเป็นอยู่อีก สองร้อย ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน นาโฮมีชีวิตเป็นอยู่ได้ ยี่สิบเก้า ปี จึงมีบุตรชื่อเทรา หลังจากนาโฮมีบุตรเทราแล้ว ก็มีชีวิตเป็นอยู่อีก หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เทรามีชีวิตเป็นอยู่ได้ เจ็ดสิบ ปี จึงมีบุตรชื่ออับราม นาโฮ และฮาราน ต่อไปนี้จะเป็นพงศ์พันธุ์ของเทรา เทรามีบุตรชื่ออับราม นาโฮ และฮาราน ฮารานมีบุตรชื่อโลท ส่วนฮารานสิ้นชีพก่อนเทราผู้เป็นบิดาในดินแดนที่ตนบังเกิด คือเมืองอุระของชาวเคเซต อับรามกับนาโฮต่างก็ได้ภรรยา ภรรยาของอับรามชื่อซาราย ภรรยาของนาโฮชื่อมิลคา มิลคาเป็นบุตรสาวของฮาราน ฮารานเป็นบิดาของนางมิลคาและบิดาของนางยิสคา ฝ่ายนางซารายนั้นเป็นหมันหามีบุตรไม่ เทราก็พาอับรามบุตรของตนกับโลทหลานชาย คือบุตรชายของฮารานนั้น และนางซาราย บุตรสะใภ้คือภรรยาของอับราม ออกไปจากเมืองอุระของชาวเคเซต จะเข้าไปในดินแดนคานาอัน เมื่อเขาทั้งหลายมาถึงเมืองฮาราน แล้วก็อาศัยอยู่ที่นั่น อายุเทราได้ สองร้อยห้า ปี จึงสิ้นชีวิตที่เมืองฮารานนั้น